เต็มใบดันมา อ่ะนิ่งๆไปนิ่งๆ เออ สวัสดีครับอยู่กับผมนุรถไถมือสองครับโอ้โหแดดแม่ง ผมนึกว่าซ้อมตกนรก เออวันนี้มี แอล วัน ยี่สิบสี่มานำเสนอ พวงมาลัย power นะครับโอ้โหหางธรรมดา อ่าใบดาหน้ากระบอกคู่หางหลังผ่านห้านะครับ แสนสองห้าหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ เครื่องรีวิวเครื่องตัดภาพไปดูได้เลยปั๊บ ติดง่ายนะครับเครื่องไดเรกเกียร์ซัตเทิลพวงมาลัย power เครื่องดีไม่มีไอระบายนะครับ เนี่ยไม่มีไอระบายเลย เร่งหน่อยเร่งหน่อย น้ำวนเร่งอีก เป็นไงเครื่องดีไหม เครื่องเกียร์ท้ายดีนะครับเดี๋ยววันนี้มาลองดันให้ดู ขอลองถ่ายให้ดูก่อนผ่านเผินก็ไม่ได้ปรับอะไรหรอก ผ่าน ผ่านแกหมุนขึ้นได้ไหมหมุนขึ้นสักสองสามเกียร์เดี๋ยวทั้งหมดสี่ speed ลอง หนึ่งเร่งช่วยหน่อยสองอ่ะสาม สี่ โอเค อายกหางวางหางหน่อย วาง ถ่ายให้ดู ใครที่หารถไปใช้งานนะครับจะเพิ่มหางตัดหญ้าได้เพิ่มผานสามได้อะไรได้ครับแล้วแต่ลูกค้า เกียร์อะไรเกียร์อะไรวู้เกียร์อะไร เกียร์หนึ่งลองสองนี่ลองเลย ดินจะได้สัดสาดสวยๆหน่อย นี่เกียร์สอง อันนี้แปรด้านหลังนะครับ ใครหาใช้งานอยู่กำลังรถดีนะครับ ควันเคินไม่มีไหลดูได้เลย เดี๋ยวซูมให้ดู เพราะว่าถ้าให้วิ่งตามไม่ไหวแน่ อันนี้เกียร์สองนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองไหวสบายๆ เดี๋ยวรีวิวคันจิ๋วด้วยวันนี้ เดี๋ยวนี้จะไม่รู้จะปลูกอะไรดีใครที่ ใครที่อยากให้ผมปลูกอะไรครับแนะนำผมมาได้นะครับพื้นที่แบบนี้ควรปลูกอะไรดี จะปลูกข้าวโพดก็หมาแมวเยอะจัดแล้วก็มันต้องฉีดยาไง เราไม่น่าจะสะดวกจะฉีดยานะครับ เดี๋ยวน่าจะปลูกพวกฟักทองหรือไม่ก็มันแครอทข้าวโพดหวานอะไรเงี้ย มาดูรีวิวรถต่อนะครับ ผมไม่อยากตัดภาพไปเยอะ ดูเพลินๆนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทอุปกรณ์หน้าหลังครบมือพร้อมใช้งาน ด้านหลังเราปลูกกล้วยไปแล้ว แน่เป็นไง รถกำลังดีนะฮะ ใส่ผ่านห้ามา แรงดี ดินอาจจะเหนียวเหนียวหน่อย หาใช้งานก็นี่เลย พร้อมใช้งานนะครับ เจ้าของเก่าเขาก็ใช้งานอยู่แหละ ทำไร่น้อย ปีนี้เศรษฐกิจไม่ดี ข้าวของราคาถูกขายออกมา ดูฝั่งนี้บ้าง เออ ผานไม่ได้ตั้งอะไรมากมายนะครับ ผาน ตั้งแค่พอได้ไถ เดี๋ยวลองให้ดูสักสามสี่รอบ ที่เหลือจะเอารถเล็กๆมาปั่นดินโชว์นะฮะ จะใส่เป็นหางตัดหญ้าก็ได้นะครับ หางตัดหญ้าแล้วก็ใส่ประมาณเมตรสิบนะครับกำลังสวย หางตัดหญ้าเมตรสิบราคาก็จะอยู่ประมาณ อ่า สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันบาทเป็นหางตัดหญ้าเมตรสิบตัวหนา นี่มาแล้ว มาอีก เอ้ย ขัดทุงขัดท้ายไม่ได้ตั้งเลยอะ เอากำลังดีจะโชว์สมรรถนะของรถนะครับ เดี๋ยวให้ลองอีกรอยนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการดันดินโชว์ละ ดันป่าดันอะไรโชว์นะฮะ เพราะว่าแดดร้อนก็เห็นใจคนงานนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ มาดันดินให้ดูกันต่อ เต็มใบดันมา อ่ะนิ่งๆไปนิ่งๆคันเร่งใช้ไม่เยอะ แต่เต็มใบดัน อ่า เทสความคล่องตัวให้ดูเดินหน้าถอยหลัง เป็นเกียร์ shuttle นะครับเดินหน้าเกียร์ไหนถอยหลังเกียร์นั้นนะครับ เดี๋ยวดันให้ดูสองใบดันนะครับประมาณนี้ ดินก็ค่อนข้างเหนียวเหนียวนะครับก็ยังแปะใบดินใบดันหน้าอยู่ มานะครับ ปากที่สอง แพ้เต็มใบดัน ไปนิ่มๆนะครับเรื่อยๆ นะครับขึ้น การดันดินนี่ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ขับขี่เลยนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับKUBOTA แอล วัน ยี่สิบสี่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สนใจโทรมาครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองครับ